สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็เรียกว่าเป็นแมตช์หลุดโลกนะครับ ระหว่างคนตื่นธรรมนะครับ อาจารย์เบียร์ แล้วก็คุณแพรรี่ไพรวัลย์นะครับ กับพระธีระหรือว่าพระปีนเสานะครับ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าพระปีนเสาเนี่ย แกแบบไม่พอใจตั้งนานแล้วว่าแบบอาจารย์เบียร์กับคุณแพรรี่อ่ะบิดเบือนพระธรรมคำสั่งสอนอะไรเงี้ยประมาณนั้น แล้วเหมือนกับมันมีการท้าทายกันมาหลายรอบแล้ววันนี้พี่หนุ่มแกก็จัดให้ไม่ได้มาเจอนั่งกันอยู่ในรายการนะครับ ก็แบบว่า เอ่อ มันก็เหมือนกับ เอาแบบ ทางทางพี่หนุ่มแกก็ชงมาประมาณว่าอ่ะพระธีระไม่พอใจทางฝั่งอาจารย์เบียร์กับแพรรี่มุมไหน ก็ให้ชี้แจงกันมาประมาณนั้นนะครับ ก็ซึ่งซึ่งจริงๆทั้งสองฝ่ายอ่ะ ก็เหมือนกับว่าก็อธิบายได้หมดอะไรเงี้ยนะครับ แต่มันจะมีบางอันที่แบบว่า เหมือนกับพูดเลยเถิดไปอะไรเงี้ย คุณแพรรี่บอกงั้นเอามีหลักฐานหรือเปล่าทางอีกฝ่ายทางพระปีนเสาก็ไม่มีอะไรเงี้ยไง แล้วก็มีแบบว่าอะไรนะ เอ่อ พูดเรื่อง พระเครื่องอะไรเงี้ยนะครับเหมือนว่าทาง อาจารย์เบียร์แกบอกอยู่แล้วไงเพราะว่า พระเครื่องอ่ะมีไว้แบบ ไม่ผิดก็คือแต่ว่าไว้เตือนถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แต่ไม่ใช่เอาไว้แบบ บูชาว่ามันมีอิทธิฤทธิ์และเสกนู่นเสกนี่ให้ได้ พระปีนเสาแกก็บอกว่า ก็เนี่ยปวดท้องนะหายด้วยนะเอามาแบบบูชาแล้วหายเลยก็เลยโดน คุณแพรรี่แซวว่าโอ้ยอย่างเงี้ยโรงพยาบาลสงฆ์ขึ้นชื่อไว้เลยนะว่าถ้าพระ พระปีนเสาไปอ่ะไม่ต้องรักษานะแกรักษาตัวแกเองได้อะไรเงี้ยแล้วก็อาจารย์บอกอย่างเงี้ยก็คือบอกว่า โรงพยาบาลโรงพยาบาลก็ไม่ต้องไม่ต้องมีแล้วเพราะว่ามีพระวิเศษอะไรเงี้ยประมาณนั้นก็แบบเหมือนกับสวนกันไปสวนกันมาอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่นะครับผมว่าคนดูรายการก็รู้ก็แบบ ก็เข้าใจแหละว่าแบบ อันไหนคือแบบ แม่นหลักธรรมกว่ากันหรือไงประมาณนั้นนะเพราะว่าผมว่าคอมเมนต์มันก็เป็นเอกฉันท์นะว่าแบบแต่ส่วนใหญ่ทุกคนจะบอกว่า ทนดูไม่ไหว <laughs> กับกับการแบบเถียงกันไปเถียงกันมาแล้วมีตอนท้ายที่แบบว่าเอ่อเชิญพระพยอมเข้ามาแบบเหมือนตัดสินว่าอะไรเงี้ยแต่ก็โดน เอ่อ พระปีนเสาแซะว่าแบบว่าเนี่ยพระพยอมเมื่อก่อนศรัทธานะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ มาเหมือนมาไลฟ์ขายผลไม้นู่นนี่แกก็บอกพระท่านพระพยอมก็บอกเปล่าไม่ได้ไลฟ์ขายผลไม้แต่ เอ่อมาสอนเรื่องกับการทำมาหากินอะไรเงี้ยแล้วคุณแพรรี่แกก็มาเสริมว่าแบบอันเนี้ยก็บิดเบือน ไม่มีหลักฐานอะไรเงี้ยประมาณนั้นแล้วมันก็เหมือนของท่านพระพยอมก็จะจบด้วยว่า อย่าแบบ ถนอมเวลาเหมือนกับเอาเวลาไปทำอย่างอื่นกันเถอะอย่ามาเถียงกันเรื่องนี้เลยบอกว่าเหมือนกับ <laughs> เถียงไปก็เท่านั้นอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับมีการประชดกันบอกว่า <laughs> คือจริงๆอยากให้ไปดูนะว่ามันขำดีอะไรเงี้ยเขาว่าเออ เหมือนพระปิ่นเสาว่าเนี่ยโง่ยังก็แพรรี่โง่อย่างงี้ไงแพรรี่ก็สวนว่าอ๋อถ้าฉลาดอย่างเงี้ยยอมโง่ดีกว่าอะไรเงี้ยสวนไปสวนมาก็สนุกดีนะครับถ้าเกิดถ้าเกิดไปแบบอยากแบบ แบบไปดูเพลินๆก็แนะนำนะครับก็วันนี้เลยไม่รู้จะสรุปอะไรเหมือนกันนะครับไว้มี ข่าวอะไรเดี๋ยวมาอัปเดตแล้วกันครับสวัสดีครับ